ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບບ່າວກັບຕັນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ มื้อนี้บ่าวกัปตันก็สิมาตึกแห ลงหนองตึกแหเนาะพี่น้อง
กับไผเลย
กับทีมงานบ่าวกัปตันนี่แหละ มื้อนี้มากันหลายคนอีหลี เพิ่นว่ากิน มาซ่อยงานเพิ่น งานดองก็สิได้ลงมาตึกแหอยู่ที่สระน้ำ ไอ้พี่น้องบ่าวกัปตันเองเนาะ ก็มาหลายคนเติบมื้อนี้ ทีมงานหลายคนเติบ มาเบิ่งมาชมกันเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิก่อฟืนดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสระของซุมเฮา เบิ่งสระของพี่น้องบ่าวกัปตันนี่เลยเนาะ สระนี่แหละสิลงตึกแหตึกปลาเนาะพี่น้อง เนี่ย <coughs> ให้เบิ่งทีมงานบ่าวกัปตันมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
เออ
มาเด้อ มาเบิ่งนำกันมื้อนี้ สิลงมากำลังสิตึกแห ทุกคนที่เบิ่งเขาเบิ่ง
เจอทีมงาน
ทีมงานสายจักสายหยังเลย
<laughs> ทีมงานสายกินเนาะพี่น้อง สายล่าพุ่นน่ะ
ตอนนี้กำลังสิลงหนองมื้อนี้
เออ
สายลุยแล้วค่ะแบบนี้นะ ใช้กับหมุนป่าหมุนดงเนี่ย
สายลุยสายล่าพี่น้อง เนี่ย บ่าวหำน้อยอันนี้ สบายดีแน่ติ สบายดีพี่น้องแน่ เห็นว่ากันเลย
สมัครตุ้มกาว
กับพี่บ่ กับพี่บ่
ตลกเฮฮาเด้อพี่น้อง ตลกเฮฮา เปลี่ยนบรรยากาศ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งหลายหลายคลิปเลยพี่น้อง คลิปอยู่คลิปหาอยู่หากินมา มีคลิปตลกแหน่พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้
กูหลอบปลาใหญ่
ชมได้ม่วนได้หัวกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตลกในไหนเขาจนสวดตีบพี่น้อง
เออ ทีมงานมื้อนี้รับรองไงง่องไงกุ้มพี่น้องเอ้ย เออ รับรองไงกุ้มเลย
เกลือมานะ
เอาเลย เกลือนี่บ่ฮุบเขาเบิดน่ะ
เนี่ย ทีมงานบ่าวกัปตันไปเลย มีแต่พี่น้อง มีแต่ญาติพี่น้องกันเองนี่มาอยู่นำกัน
โทร โทรศัพท์ไปถือมาได้ ทีมงานมาก็แล้ว
ทีมงานสายจุ เอาแล้ว บักหลายๆคนก็สิถ่าแต่
เบียร์มากินนะ
บาดนี้สิได้ลงหนองแล้วพี่น้อง
ปลาบ่อนกินข้าว แน่นอนขนาด
ตอนนี้ทีมงานบ่าวกัปตันท่านลงหนองแล้วพี่น้อง เพิ่นหิวข้าวก่อนพุ่นนะ
อันนี้เขาขี่มันนี่นะ
เออ ตายแล้ว เอาเกลือขึ้นมาแน่ เอาเกลือขึ้นมาแน่
ลุงไปลงเลยเร็ว กูหิวแฮงเลยเด้อนี่นะ
เอาเกลือขึ้นมาแน่
เออ แจ่วขี้ปลาเลยพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดกันพุ่นนะ โอ้ย
ปลาบ่ทันตึก
เออ
หาขี้ปลาได้แล้ว
โอ้ เออ โอ้ คักพี่น้อง
ไปรับชมตอนลงหนองพ่อแม่พี่น้อง
แจ่วขี้ปลาพี่น้องพุ่นนะ กำลังคักๆเลย เพิ่นหิวข้าวนะ ตอนนี้กำลังลงสระแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังลงสระ ก่อไฟไว้ถ่าเลยพี่น้อง ก่อไฟไว้ถ่าแล้ว ຖ້າຊົມຖ້າເບິ່ງຄລິບກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເດີ້ ຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້บ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมาชมนำกันว่าทีมงานบ่าวกัปตันสิได้ปลาอยู่บ่มื้อนี้ สระใหญ่โพด น้ำก็หลายพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวก๊อฟเพิ่นว่าบ่ได้ยังว่าสิบ่ได้ เพิ่นว่า บ่าวก๊อฟเพิ่นว่า เฮ้ย ได้ไส ได้ยัง
ไปโชว์ มุดจับเอาเลย ปลาคุ้มหลาย มุดจับเอาเลยเฮ้ย ทำได้เลย
โอ้ น้ำกะปีนี้แห้งแล้งแหน่พี่น้อง ใส่ปลาละบ่าวสุก โชว์เบิ่งดู โห ปลาโตบักใหญ่เลยพี่น้อง งานนี้มีจวดพี่น้องเอ้ย ย่างกันเลยสดๆร้อนๆเลยมื้อนี้ ไปแล้วเพิ่น
เรียบร้อย
ได้อยู่บ่ บ่าวลาวดุก ได้อยู่บ่
กำลัง
เบิ่งดู
สืบข่าวมันอยู่
เป็นแนวเหรอ
บ่เห็น
บ่เห็นพี่น้อง
บาดแรกยังบ่เห็น
บ่ได้ บ่ได้เพิ่นว่า ยังบ่ถืก
<laughs>
เฮ็ดบ่าวไม้ <laughs> โอ้ย หว่านแหแนวใดคือบ่มนนั่นน่ะ
น้ำยังคือลึกตาย ระวังตกลุก
เลิกบ่นั่นน่ะ เออ ห่วย เดี๋ยวกล้องหายบ่ได้เด้
โอ้ย แม่งน้ำลึก
<laughs>
นี่หนึ่งโต ดับเลย
โชว์ปลานี่เฮ้ย
อุ้ย ไปแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไปแล้ว อุ้ย โดด บ่าวกัปตันเหยียบบ่ทันพี่น้อง ในไส ในไสฮะ
เฮ้ย แนวนี้แม่
จีน
ปลาจีน
มาเด้อพี่น้อง ไปประเทศจีน
<laughs> มาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง
เบิ่งนึกว่าปลาจีนเลยเนาะ ส่ำใด
โอ้
บ่แม่นปลาลาวเด้
หมาน หมาน หมานพี่น้อง หมาน มื้อนี้หมานแล้ว
บ่แม่นปลาลาวเด้อพี่น้อง
รับรอง รับรอง
จักหน่อยครับ คันไปฟังเพลงไหนสิพาไปเวียดจักหน่อย
<laughs>
ฟังเพลงไหน
มีกินกันเกิดขึ้นเลย ข้างหนองเลยมื้อนี้ ข้างสระเลย
คันตึกแหน่ะ คันตึกแหน่ะสิพาไปจีน คันฟังเพลงน่ะสิพาไปเวียด
มันบ่ฮู้เรื่อง มันใหญ่โตเลย
หมาน หมาน หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว สามโตเลยมื้อนี้
พี่น้อง สามโตแล้ว
บ่าวต่ายเพิ่นเฮ็ดสามโตเลยมื้อนี้ บ่าวก๊อฟกำลังสิเอาขึ้นเมือย่างพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปตอนกินกันเลย ว่าสิเป็นตาม่วนส่ำใด
โอ้ ทีมงานว่างเกิน
ทีมงานบ่าวกัปตันว่างเกินพุ้นน่ะ หาแต่แนวกินพุ้นน่ะ
เปิดให้ออกก็ออกปลาจีน
เกือบ เกือบ
มันบ่ได้ตัวที่สาม
เป็นจั่งใดเพิ่นพุ้นน่ะ
อ๋อ ทีมงานคือติ๊กนะน้องแม่ เอาแข็งไม่โชว์ แข็งไม่แข็ง โอ้ ป้ามาเบิ่งกูว่าขนาดลงงมมาก็ยังได้
โอ้ กูเบื่อคนโม้ ว้าย ไผสิบ่อยากได้นวลจันทร์
พาไปจีนเนาะพี่น้อง พาไปจีน มื้อนี้พาไปจีน บ่าวต่ายเฮ็ดอีกแล้ว เฮ้อ อิหยังนั่นน่ะ ถั่วโลด โอ้ย เป็นนายพรานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หากินปูกินปลาแต่ละมื้อแต่ละเว็นมื้อนี้ อาหารบ้านนาพี่น้อง สังสรรค์กับหมู่คู่หมู่เพื่อน ญาติพี่น้อง มีความสุขเด้พี่น้องเอ้ย แน่ ออกเลยนะนั่นน่ะ
อิหยังมันออกอยู่ เอาฟองขาดแล้ว
แหขาดอยู่บ่แหละ
ว้าย
โอ้ อยากให้พี่น้องมาตึกแหหย่อนมองนำกันเด้พี่น้องเนาะ คือสิม่วนนะ มากินปลานำกันกับบ่าวกัปตัน ออกซ้ำเด้นี่
ใครอยากไปจีนน่ะ ไปมาทีมงานข่อยเด้อ
<laughs> บ่าวก๊อฟเพิ่นว่าไผอยากไปจีนมาทีมงานบ่าวก๊อฟ
พาไปจีนก็ไปเวียดเท่านั้น
<laughs> โอ้ มีความสุขหลายแล้วพี่น้องมื้อนี้ มาพบอ้ายเอื้อยพี่น้องหมู่คู่หลายคน ทีมงานเลย 10 ปลายมื้อนี้
มันอยู่แล้วมันเลิก
10 เกือบเข้า 20
แหก็แหใหญ่ ต่ำ
คือกี่ดอกนะแหน่ะ
ฮะ บ่ ตัวใหญ่มันออก
พาไปจีนเลย สิพาไปเวียงจันทน์แล้วจังหน่อยนี่
ออกอีหลีอะ
โอ้ย ออกแล้วพี่น้อง บ่ถืก มันออกเลยนี่
มันแห้ง
จังใดทีมงานเฮาทางหน้า โอ้ย ผู้ ดงโลด จังใดนี่
ทีมงานไปจีนแล้ว
ไปจักปลาอย่างเนาะ แล่นไปแห้ง
ถ้าเบิ่งถ้าชมคลิปกินเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งถ้าชมคลิปกิน คลิปเฮาสิกินกันพี่น้อง
เฮ้ย โตใหญ่อีหลีเฮ้ย น้อยนี่นะ
ใหญ่ส่ำใด ใหญ่ส่ำใด
มึงบ่ถือแหน่
บ้าเนี่ย
เออ
เจ้า
ใส่โชว์ดู
อีกแล้ว
โชว์ดู
เวียงจันทน์แล้วพี่น้อง
โอ้ย นวลจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ ปลานวลจันทร์มื้อนี้
เอาแต่คือว่าถ้วย
โตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่บ่าวก๊อฟ บ่าวก๊อฟมาเบิ่งดูบ่าวก๊อฟ
นี่พี่น้องเอ้ย บาดจากจีนแล้วก็สิเวียงจันทน์แล้วบาดนี้
โอ้ หมานหมานหมาน ได้กินกันแน่นอนพี่น้องเอ้ย ได้กินกันแน่นอนมื้อนี้
น้อยเฮ้ย น้อย นวลจันทร์จะเผานี่เฮ้ย เอา
ถือเกลือมานำอยู่บ่ เออ ทีมงานเฮาว่ามีครบเพิ่นว่า เกียมพร้อมเพิ่นว่า
แม่นบ่ บ่แม่นนะ นวลจันทร์ตำแฮงๆ ปลาค่อใหญ่
ให้เบิ่งสระพี่น้อง โอ้ สระบักใหญ่เนาะพี่น้อง ปานน่ะเพิ่นยังตึกแหถืก ถือว่าเพิ่นมีความชำนาญงานเชี่ยวชาญทางด้านแหหลายเติบ ถืกเสย บ่าวกัปตันก็ตึกแหเป็นพี่น้อง แต่บ่มีตากล้องจับกล้อง คันว่ามีคนมาจับตากล้องให้ มีคนมาจับกล้องให้ บ่าวกัปตันโชว์ฝีมืออยู่ ย่านบ่ได้อยู่ หรือว่าได้
<laughs> นี่พี่น้อง ขนาดข่อยงุ้มเอาก็ยังได้
คนโง่คนแท้
โอ้ ม่วนหลายพี่น้อง ม่วนหลาย
เอาไหม เอาไหม
ปึ๊บ จึ๊บ อื้อหือ ถืกหยังอะนะ
ปลาดิน
เออ
แหกันลง
<laughs> เอามึงดู
โอ้ เลิกแท้นี่
ห้าวเลยไหม เด้ ถืกเด้น่ะ
ได้แล้ว บักเก็บปลาไหม
สู่สองโตแหละ
ผู้ใดเก็บปลาล่ะสู
เฮ้ย ให้เก็บปลา เก็บสิ
ไป
ปลาหยังน่ะ จีน
ปลาจีน
เออ
จะไปเที่ยวประเทศจีน
ยกขึ้นดู ยกขึ้นดู โอ้โห จีนว่ะพี่น้อง
จีนแหละพี่น้องเอ้ย
ล่าจีน มื้อนี้ล่าจีนเพิ่นว่า เออ อีหยังน่ะ ทองไหม
จีน
จีนอีกแล้วพี่น้อง
สุก
บ่าวกัปตันว่าสิกินปลาเวียด บ่เห็นจักเทื่อ มีแต่เห็นแต่ปลาจีนเนาะพี่น้องเนาะ
เวียงจันทน์น่ะมีอยู่ได
เวียงจันทน์ได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ ปลาเวียงจันทน์ได้แล้วเพิ่นว่า
เหลือแต่ปลา
ปลาโตพู้นน่ะได้สองสามโตเนาะ โอ้ หมานอีหลีพู้นน่ะ
เฮ้ย เก็บปลา เก็บเด้อทางพี้เนาะ
มา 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 ทีมงาน เออ
อันนี้นะ อ้ายบ่หล่อแต่อ้ายหากินหมานอันนี้ฮะ
<laughs> อ้ายบ่หล่อแต่อ้ายหากินหมานเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
ปล่อยไปมันโตน้อยเกิน ปล่อยไปเด้อพี่น้องเอ้ย มันน้อยเกิน มันโตใหญ่ ขนาดผู้สาวยังได้แต่ผู้สาวใหญ่
<laughs> เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนเนาะ กับทีมงานบ่าวกัปตัน โอ้โห ปลานวลจันทร์บ่น่ะ
ปลาขาวมัน
ขาวมันเลยรอบนี้ ปลาขาวมันเลยเพิ่นว่า ในไส โชว์ดู โอ้โห ขาวมัน หมานอีหลีพี่น้อง หมาน หมาน หมานมื้อนี้
หมออ้วนน่ะลงมาพี้นะ หมออ้วนย่างก่อนนะ
โอ้ หมู่เพื่อนอ้ายน้องหลายคนขนาดพี่น้อง
โอ้โห
เป็นตาม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> ตึกแห <laughs> ตึกแหบ่ม่วนซ้ำ จั่งใดนี่
เลิกลง
เลิกลง เลิกลง สิถืกอยู่บ่นี่น่
ะ เจ้าเบิ่งแหน่ อ้ายบ่หล่อนะฮะ อ้ายก็
ลงน้ำ หากินหมาน นี่สิถืกอยู่บ่ กะว่า
ก๊อบ โอ้ย ใส่หมวกนะ ลงพี้นะ
โอ้ย ใส่หมวกคนสอง
เออ บ่ ใส่หมวกคนหนึ่ง โอ้ย ใส่หมวกเสื้อแดงๆนั่น
เอาบ่เอาจีนน่ะ
ถืกอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าปลาเวียงจันทน์ว่ะ หรือว่านวลจันทร์นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
ดีๆเด้อ มึงอย่าปล่อยไปได้
ไม้หลายอีหลี ຮະ? ດູດ ບໍ່ ມັນຈູດບໍ່ນີ້? ບໍ່ແລ້ວ.
ນ້ຳຖ້ວມ ພີ່ນ້ອງ ທີມງານບ່າວໄກ່ເພິ່ນກໍມາຮອດແລ້ວມື້ນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ບ່າວໄກ່ເพิ่นก็มาคือกันเด้องานนี้เด้อ เพิ่นก็มาคือกัน ทีมงานบ่าวกัปตันคือกันเนาะ หมู่เพื่อนเดียวกัน เพิ่นก็ได้มากับไอ้บ่าวแหล่เนาะ พี่น้องบ่าวกัปตันเองคือกันนั่นน่ะ
ເປີດຕູ້ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ເຫຼົ້າຈັກ 30 ລິດນີ້ ຫ້ວຍ.
ມາບັດນີ້ບ່າວກັບຕັນກໍໄດ້ຂໍປິດຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້ພີ່น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ຖ້າເບິ່ງຄລິບຢູ່ຄລິບກິນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ບາດນີ້ຊິເປັນຄລິບກິນຄລິບຍ່າງກັບທີມງານ ວ່າມາເບິ່ງມາຊົມກັນວ່າຊິມ່ວນສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີເດີ້.